แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยสีเขียวอีกแก
อุ้ยไม่ต้องแต่งเลยนะนี่
โอ้ยไอ้เหี้ยสีเขียวอีกแก
โอ้โห รถมันเกิดมาเพื่อเขาจริงๆเลย ว้าว
แต่งแค่เครื่องก็ว่าไอ้เหี้ย
นี่ก็คือแบบว่าไม่ต้องแต่งเลยนะ
น้องกบเหรอ่ะ
ประหยัดตังค์ไปตั้งเยอะเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
อุ้ยทะเบียนอะไรอ่ะโหทะเบียนไม่เท่เลย
ศูนย์สองหนึ่งไง
น่าจะได้ทะเบียนปลอมมาอย่างนี้เนาะสวยๆ
อุ้ย
อ๋อชวนเขาทำไมเนี่ย
โทษครับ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  โทษครับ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  สีแดงดีกว่า สีแดงดีกว่าโว้ย โดนด่าโดนด่ามา สีแดงเฟี้ยวกว่าโว้ย
สีแดงอะไร
สีแดงแรงฤทธิ์โว้ย
อุ้ยถ่ายให้ตังกวยดูดีกว่า
เออถือว่ารู้จริงไอ้หม่องเป็นปะเนี่ยไอ้หม่องเป็นปะเนี่ย ไอ้หม่องเป็นปะ
ทำอะไรอ่ะ
โว้ย โว้ย
ตังเปลี่ยนผิดสีหรือเปล่า
โว้ย โว้ยโว้ย
เออเปลี่ยนผิดสีหรือเปล่า
โว้ย <laughs> โว้ยโว้ยโว้ย
สีแดงไม่สวยอ่ะ
สวยถ้ามีเธอนั่งข้างอ่ะ
ไม่เอาไม่สวย เออเป็นน้องใบตองใบเตยดีกว่าชื่อน้องใบตองดีกว่าเอ๊ะหรือว่าชื่อน้องใบหม่อนดีอืมหรือพี่อบอบดี
มันสามมันนะ ไอ้กบไอ้กบไอ้กบ
เคโรเคโรดีกว่าชื่อเคโรเคโร
ผิด ใส่สปอยเรื่องหลังเลยดีกว่า
ชื่อเคโรเคโร แล้วก็ล้อสีแดงเด
ไม่เอาเขาไม่เขาไม่อยากยุ่งล้ออ่ะแต่มัน
อ๋อ แม็กไง อ๋อ ไม่งั้นก็เอาเหลือบแดงไง ข้างในสีแดงไปไง
แป๊บนึงนะ นี่ไง เป็นเขียว แดงเดี๋ยวเขียว อันนี้ปะล่ะสไปเลอร์ เอาละ ไม่รีรอแล้วไม่รอดี
มันยื่น
คาร์บอนนะ คาร์บอนไว้ก่อน
มีได้ยื่นด้วยเหรอ
อุ้ยมันการยิงข้างหลังได้นี่ดีว่าคันนี้ เนี่ยมันการข้างหลังได้ด้วย
กว่าปืนจะมาคันนี้คงกากแล้วแหละ
เอ้าตำรวจยิงไม่โดนไง งอนยาวอีกกว่านี้ยอนเป็นอาทิตย์อะ
ก็ปั๊มรถพัง
งอนอะไรก็ไม่รู้ งอนแล้วก็แอค เอาสีอะไรเนี่ยสรุปเอ้าชิบหายแล้วเผลอกดออก ขึ้นมาขึ้นมา เผลอกดออกอ่ะเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่
อ้าว
ซื้อของแต่ง ซื้อแต่งไป แต่งหมดไปแสนห้า
โห
ไม่ไม่รู้อ่ะคือเขาแต่งรถมาเขาไม่ชอบเขาไม่ค่อยชอบโหลด
โหลดมันไต่ไม่ได้ปะ
เดี๋ยวลองโหลดก็ได้เรียกอะไรเรียกอะไร
รถมันไม่พลิกอยู่แล้วนะคันน่ะ เพราะมีที่ไอ้นั่นแล้วไง
เพิ่มยึดเกาะเพิ่มยึดเกาะ อ๋อเหรอไต่ไม่ค่อยได้เหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับไปนี้กัน เออมันมีความรู้สึกว่าไต่แต่ไม่รู้ว่าบางคนก็บอกว่าแล้วแต่โมเดลรถอะไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวลองดูก็ได้ เดี๋ยวลองถามอะลองถาม
กดอะไรอ่ะอ้าวมันกิฟอะไม่ขึ้นให้ใช้อ่ะต้องกดอะไรอะกด E เหรอ
กด E ปกติเลย
อ๋อ
เอาห้องน้ำแบบ ผมแม่งโคตรมีไฟตอนเนี้ยคุณดูบอกเลยไอ้เหี้ย ผมแม่งโคตรมีไฟ นะ จำคำไว้ ผมแม่งโคตรมีไฟ เหี้ย จำคำนี้ไว้เลย
สีนี้สวยเนาะ เออว่า เดี๋ยว mark ไว้ก่อนสีนี้
ก็เอานี้ก็ได้เนี่ย
อันนี้หรอ
ตัวละคร ไอ้เหี้ย
อ่า
มีคนละ
แน่นะ
ใช่ครับสีนี้แหละสวยละ
อะไรแล้วเงินเหรอ
ไป ใช่ใช่ใช่
หรือว่าสีเขียวเหมือนเดิมสวยกว่า
ก็ได้สีนี้ก็โอเค
อืม อันนี้ก็สวยหรือว่าเป็นอันนี้ไปก่อนก็ได้แล้วค่อยมาแต่งใหม่
มันร้อยห้าสิบเอง
เอา
ดอกแบบนี้
ดาบกล่องมันตั้งสามพัน สีน้ำเงินนี่ก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าสีม่วง อ๋อแต่ไม่ค่อยมีรถสีเขียวที่เนี่ยเอาสีเขียวดีกว่า
<coughs>
โอเคเสร็จละ
เนี่ย โอเค ไป อุ๊ย โทษนะครับโทษนะครับ
เอาครับเอาเอาอะไร
อุ้ย โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
แหละสีเหม็นว่ะ ไม่สีเป็นเนี้ย
ก็บอกแล้วมันพี ซี เอฟ เอ อ่ะ
ไม่สีมันอุบาทจัง เอาไปเช็ดรถดิ
ไอสัตว์
สียังแก่เลยเอาไปเช็ดเลย ทำไมไม่เห็นเหมือนที่เขาแต่งไอไลน์เลยอ่ะที่เขาแต่งไอไลน์อย่างสวย ทำไมสีมันเก๋เก๋
นั่นแหละนะฮะ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะครับ พอพูดก็หาว่าเร่งนะฮะ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะพูดอะไรไม่ได้เยอะนะ ก็หาว่าเร่ง
เออเช็ดแล้วค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย
ชีวิตจริง ใช่ไหม ว่าทำอะไร ไอเซต้าใช่ป่ะเนี่ยใช่เซต้าป่ะเนี่ย
แต่สีน้ำเงินน่าจะสวยนะเขาว่าว่าไหม แต่พอเช็ดแล้วมันก็สวย เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินไหม
ได้ได้ได้
แต่ก็ใช้นี้ไปก่อนแหละประหยัดตังค์
บอส
ฮัลโหลลุง
เนี่ย
ลุงถ่ายไหนอ่ะเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ด้วย
นี่อยู่อ่าไอ้นี่ละอ่าที่ไหนวะแลนแดง
เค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 
รอบอสก่อนได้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 
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไม่ได้รับหลังก็บอกก็บอกเซต้าถามถูกปะล่ะ เซต้าถามก็เลยตอบ ถูกปะล่ะผมไม่ได้รับหลัง ก็บอกแค่ว่าหนึ่งชั่วโมงละ ไม่มีรับหลังเลย
ไปเปลี่ยนสีก่อนไหม
อะไรนะ
ไปเปลี่ยนสีก่อนไหม
ถ่ายรายการลุงแป๊บ
มันไม่ค่อยสวยเลยเนาะ
อืม ได้อยู่เอาจริงอ่ะ เท่นะเขาว่า
หรอ
หนึ่งชั่วโมงชั่วโมง ไอ้สัตว์ได้จบมุกเนี่ยวันเนี้ย